อ่าตอนนี้การคำนวณงานดินตัดดินถมนะครับเราสามารถคิดได้อีกวิธีหนึ่งแต่เดี๋ยวเราลองช่วยกันดูนะครับว่าวิธีไหนมันจะง่ายกว่ากันนะครับ ใช้รูปโจทย์ตัวนี้เช่นเดิมเลยนะครับ แล้วก็มาเอาตารางตัวนี้นะครับตารางตัวนี้ที่ที่เราทำเนี่ย มันจะเป็นหลักการยังไงครับ มันจะหาปริมาตรดินขุดดินถมนะครับโดยนำความสูงเหนือระดับก่อสร้างมาเฉลี่ยครับเดี๋ยวดูว่ามันเฉลี่ยอย่างไร นะครับมันเฉลี่ยอย่างไรนะครับอ่าตอนนี้ นะครับวิธีการของเราเนี่ยนะครับ ให้เราเอาตารางตัวนี้ กับรูปตัวนี้ มาคุยกันก่อนนะครับแล้วเขียนช่องหมายเหตุลงไปเลยนะครับ ช่องหมายเหตุที่ว่าคือสั่งเสียครับว่าเราจะเรียงข้อมูลช่องนี้อย่างไรนะครับเขียนก่อนนะครับเรียง นะครับ ตามแนวตั้ง นะครับ จากบน ลงล่างและจากซ้ายไปขวา อ่าและจากซ้ายไปขวานะครับ อ่าตอนนี้เราทำตามคำพูดนี้คำพูดที่หมายเหตุเนี่ยคือไง คือเป็นการว่าเดี๋ยวฉันจะเรียงข้อมูลแบบนี้ ของช่องนี้ นะครับ อ่าเราเริ่มทำนะครับ เรารูปนี้มานะครับจะวางไงเอ่ยนี้ดีกว่า เอาเรียงลอกนะครับลอกตัวเลขนี้ครับ บวก สองจุดห้า ลอกแนวตั้งนะครับบวกสองครับ ลอกไปเรื่อยๆครับบวกสอง นะครับบวก สองจุดห้า แล้วก็บวก สองจุดห้า เนี่ยแค่นี้ครับ อ่าถ้าไปไม่ได้ให้ใช้ปากกาคนละสีปากกาแดงกับน้ำเงินก็ได้นะครับจะได้เห็นความต่างอย่างชัดเจนนะครับ แล้วพอเสร็จแล้ว เราก็เมื่อกี้เราลอกลายนี้ถูกต้องไหมครับเราก็ลอกลายนี้ต่อ เข้าใจไหมครับอ่าลอกมาเรื่อยๆครับ บวกสอง บวก หนึ่งจุดห้า แล้วก็บวกสอง แล้วก็บวกสอง โอเคนะครับ พอเสร็จแล้วก็ลอกลายนี้ต่อ อ่าตอนนี้พวกเราทำเองครับ ลอกมาให้เรียบร้อย ตามแนวตั้งตามแนวตั้งตามแนวตั้ง ลอกมาเรื่อยนะครับ อ่า ลอกก่อนลอกให้เรียบร้อย ให้ลอกก่อน ลอกให้ครบทุกบรรทัด สมมุติว่าพวกเราลอกช่องนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อ่าตรงช่องนี้ความสูงที่มุมสี่เหลี่ยมเหนือระดับก่อสร้างนะครับเราลอกตามแนวตั้งทุกลายมาเลยนะครับ อ่าตอนนี้ทำไงต่อ อ่าดูจะสอนนั่งต่อไปนี้ อ่าดูตรงนี้นะครับเอาสีชมพูก่อน สีชมพูคือตรงนี้ ช่องนี้ให้รู้เรื่องถ้าช่องนี้หลุดที่เหลือง่ายแล้ว นะครับ สองจุดห้า ตัวนี้เนี่ยมันมีอยู่กี่มุมครับตรงเนี้ย มีอยู่กี่มุมเนี่ยมุมเนี่ย มุมจะเขียนเลขหนึ่งแค่นี้ครับหนึ่งครั้ง จำนวนการซ้ำการใช้ร่วมกันอ่า ไปต่อครับเดาไอเดีย สองตัวเนี้ยมีอยู่กี่มุมครับ สองมุม คือมุมของรูป เอ หนึ่ง กับมุมของรูป A อะไรครับ เอ สอง เขียนเลขสองครับ เนี่ยทิกไม่แค่นี้เองครับ ตรงนี้ต้องเท่าไหร่เหมือนกันครับ สอง สุดท้ายอย่าผิดครับเลขอะไรครับเลขหนึ่ง อ่า เสร็จไปแล้วหนึ่งลาย นะครับ อ่าน่าจะเราแนวทางต่อเอามานี้ สอนอีกแค่แนวนี้แนวเดียวพอแล้ว นะครับ อ่าต่อไปดิ อันเนี้ยกี่มุมครับ หนึ่งสองเห็นไหมครับอ่าเลขสอง อ่า อันนี้เอาจริงๆเลยครับกี่มุม หนึ่งสองสามสี่ ต่อไปต้องเท่าไหร่เหมือนกัน สี่แล้วก็ สองอ่าที่เหลือท่านจัดการเอาเองครับ อ่า พอเราสมมติว่าสมมติว่าเราทำครบแล้ว นะครับแล้วเดี๋ยวจะให้ดูเฉลยนะครับอ่าเราลองทำดูก่อน บอกว่าชื่อหัวข้อบอกแล้วว่าอันนี้จำนวนครั้งที่ใช้ซ้ำ เราทำไปแล้วเมื่อกี้ต่อมาผลคูณที่ได้ เราตรงนี้คูณกันครับเนี่ยคูณกัน ช่องนี้ช่องนี้คูณกัน จะได้ช่องนี้ครับ สองจุดห้า คูณหนึ่งก็ต้องได้เท่าไหร่แน่นอน สองจุดห้า สองจุดห้า คูณสองคูณกับสองเท่าไหร่สี่ท่องสูตรคูณโชว์เลยครับสอง สอง สี่ นะครับสอง สองจุดห้าก็ต้องเท่าไหร่ ห้าแบบนี้ครับไปเรื่อยๆ สองจุดห้า คูณหนึ่งก็ สองจุดห้า นะครับอ่า แล้วก็ทำไปให้ทุกบรรทัด นะครับสอง สองก็สี่ สี่คูณ หนึ่งจุดห้า ทำไมไหวก็กดเครื่องบ้างนะครับบางทีเดี๋ยวในใจจะผิดนะนะครับสี่ สองก็แปด สอง สี่ก็แปด นะครับอ่าเหมือนในฝึกท่องสูตรคูณอีกครั้งเลยสอง สองก็สี่ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำให้ครบทุกบรรทัด โอเคนะครับอ่า ผมว่ามันง่ายกว่าเมื่อกี้เยอะเลยว่ะนะ อ่าตอนนี้ พอเสร็จแล้วสมมติสมมติพวกท่านทำเสร็จนะอ่า เรามาดูตรงท้ายตารางเลย ผมจะเขียนตัวเลขท้ายตารางให้ ตรงเนี้ยรวมในแนวดิ่งมานะครับ รวมมาจะได้สี่สิบแปดครั้งครับ อ่าสี่สิบแปดครั้ง ตรงเนี้ยผลคูณที่ได้ครับจะได้ห้าสิบเจ็ดเมตรครับหน่วยเป็นเมตรนะครับลองดู เป็นเมตร นะ พอเสร็จแล้วครับคำนวณหาปริมาตรดินขุดได้เลยครับ อ่าสรุปก่อน ความสูงเหนือระดับก่อสร้างเฉลี่ย ความสูงระดับก่อสร้างเฉลี่ยทำไงเอ่ย เอาห้าสิบเจ็ดมาเป็นตัวเศษครับ เอาจำนวนครั้งมาจะเฉลี่ยนี่ครับสี่สิบแปดครั้ง นะครับ ได้ หนึ่งจุดหนึ่งแปดเจ็ดห้า ครับจะหนึ่งเก้าก็ไม่มีใครว่านะครับถ้าท่านทำเองอันนี้ผมแต่คล้ายณเวลานั้นอารมณ์เสียดายทศนิยมเป็นเครื่องคิดเลขมันอุตส่าห์โผล่มาตั้งสี่แล้วไม่มีอะไรต่อแล้วหมดแล้วการสงสารมันนะครับท่านจะ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ก็ได้ ท่านท่านท่านดีเลยล่ะ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะ อ่าตอนนี้หาปริมาตรดินขุดที่ต้องขุดออก อ่า พื้นที่รวมทั้งหมดไหวไหมเอ่ยขนาดเท่าไหร่ครับทั้งสนามกีฬาเนี่ยสามสิบคูณเท่าไหร่ครับ สามสิบคูณสี่สิบ นะครับอันนี้เป็นตารางเมตรนะครับ คงไม่งงนะครับ ดูสักนิดหนึ่งสามสิบ คูณสี่สิบคูณสี่สิบตรงนี้นะครับสี่สิบนะครับพื้นที่รวมทั้งหมด ความสูงระดับก่อสร้างเฉลี่ยตัวเลขนี้ครับ อุตสาหาถ้าเป็นแทบตายนะครับ นับจำนวนครั้งการซ้ำการใช้ร่วมการต่างๆนะครับ อ่า เมตรกำลังสองเจอเมตรก็ต้องเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับเป็นปริมาตรดินขุดที่ต้องขุดออก ไปดูคำตอบเทียบดูนะครับ ถ้าไม่ผิดคือคำตอบเท่ากับวิธีแรกเลย นะครับอ่าหนึ่งสี่สองห้าลูกบาศก์เมตรนะครับ ดินดินพองตัวหนึ่งสี่สองห้าคูณกับหนึ่งจุดเท่าไหร่เหมือนเดิมครับ สองห้านะครับยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง จุดสองห้า นะครับจุดสองห้านะครับ อันนี้ไอเดียคือการทำนะครับจะอยู่ประมาณนี้ นะครับ แล้วถ้าเราสังเกตดูเนี่ย ถ้าเรามากดเครื่องเลขเนี่ยมันมันเบื่อหน้าเบื่อถูกต้องไหมครับมันเยอะใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราต้องไปหัดทำเป็นโปรแกรม Excel มา ไปทำตารางไปสร้าง สูตรการคำนวณมานะครับ Excel นี่เป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับสำหรับพวกเรานะครับขนาดซักผ้าเรายังใช้บีท Excel เลยนะครับเพราะนั้นไปหัด Excel ให้ได้ต้องใช้นะครับแต่เพราะเมื่อเราสู่ออกโลกแห่งการทำงานนะครับ พวกโปรแกรมสำเร็จรูปต่างๆพื้นฐานเราต้องเป็นนะครับว่าที่วิศวกรทั้งหลายนะครับ ตอนนี้ ถ้าจะดูเฉลยตอนนี้หนึ่งนะครับว่า มันภาพรวมจะเป็นยังไงก็อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวจะย่อให้ นะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับพวกเราลองไปเทียบเคียงคำตอบต่างๆดูกันแล้วกันนะครับแล้วก็คำนวณท้ายตารางเหมือนกับเมื่อกี้ที่แสดงให้นะครับอันนี้เหมือนเป็นเฉลยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับ ไปหัดทำโปรแกรม Excel มาด้วยจะดีมากนะครับ